ต้นนี้คือทุเรียนพันธุ์ก้านยาวทรงหวด เพิ่งลงดินเลยนะครับ ปลูกด้วยใช้วิธีน้ำหยด เราจะใช้วิธีน้ำหยดช่วงแรกประมาณ หก เดือนก่อนจะเปลี่ยนเป็นหัวสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็หยด ตลอดเวลาเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเว้นฝนตก ก็ปิด วิธีปลูกเราก็จะตัดถุง ที่ เขาเพาะมาครับ ครึ่งถุงเลยนะครับ ตัดทั้งดินทั้งรากออกมาเลยครึ่งถุง ตัดเสร็จแล้วเราก็วางบนเนินดินที่เราเตรียมไว้นะครับ วางไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาดินขึ้นมากบข้างๆนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเยอะ อันนี้ เป็นสตาร์เกิลจีที่ใส่ไว้ แล้วก็หัวน้ำหยด รอบๆนี้เราโรยด้วย King Top Pro นะครับ เป็น ผง อินทรีย์วัตถุ เพื่อกระตุ้นให้รากเดินออกมาข้างๆนะครับ ถ้าเราปลูกด้วยวิธีน้ำหยดเราต้องทำเนิน ขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับ ไม่งั้นรากเราจะจมน้ำ ครับ อันนี้เพิ่งลงดินนะครับ